เพื่อนเพื่อนมีกล่องซ่อมในตู้นี้มีมีกล่องซ่อมในตู้นี้ปะ
หยิบโทรศัพท์ก่อนหยิบโทรศัพท์ก่อนเพื่อนเพื่อนมีโทรศัพท์ปะ
มีมีมี
หยิบโทรศัพท์ดักแชทด่วนเลย
งานเลขอะไร
สวยจัดเลยเมื่อกี้
โอ้ไหวเว้ยเมื่อกี้เนี่ยกูพูด
ไหวไหวไหวพี่ไหว
พี่ก็สั่งสอยแล้วเห็นไหม
แม่งบัฟยับเลยเฮีย
เสียดายเนาะ
รีบ reset รีบ reset ไม่ต้องคุยไม่มีเวลา
ไปที่เดิม
เอาเลยใครจะเอาอะไรผม
แม่งอย่างดูกูแบบนิ่งเลย
รีบ reset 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 ไม่ต้องไม่ต้องคุยแล้วนะ
ขอโทรศัพท์หน่อยขอโทรศัพท์หน่อย
ไปไปไปไม่ต้องคุยแล้วรีบ reset แล้วก็รีบไปเลย
สามสี่สี่
ขอ
คุณขอโทรศัพท์ไปคุณด้วยคุณ
ขอโทรศัพท์หน่อยพี่
เอาเอาของ
พี่เปาเอาพี่เปาเอาเอ่อสามสองสามสองสามสอง
เฮ้ยโทรศัพท์เตรียมไว้ด้วยนะโทรศัพท์อ่ะอย่าลืมนะ
ของของเอาที่ใครอ่ะพี่ตอนแรกผมยังไม่ได้เลย
พี่ปิ้งพี่ปิ้งมาที่พี่ปิ้ง
พี่ปิ้งเอาพี่ปิ้งอยู่ไหน
พี่ฟ้าผมแบ่ง
ขอโทรศัพท์
ซ่อมรถอยู่ตู้แดงอะไร
ผมได้กระเป๋าอะไร
กระเป๋าอะไรสามนาที
กระเป๋าพี่ฟ้ามานี่
ครับพี่ครับพี่ครับ
พี่ปิ้งครับผมขอของหน่อยได้ไหมครับ
แจก เอ ดี ได้ปะแจก เอ ดี ได้ปะ
กล่องซ่อมกระเป๋าสอง
เอ ดี ผมหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ
ไอ้พวกไอ้
อยู่ตู้แดง
พี่วินเอามาพี่
พี่ต้ามีโทรศัพท์ป่ะพี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ขออีดี
ผมมีผมมีใครเอาเครื่องนึงผมมีเครื่องนึง
ใครไม่มี เอ ดี ออกมาใครไม่มี เอ ดี ออกมา
ใครมี เอ ดี ออกมาตรงนี้ ต่อต่อแถวเลยต่อแถวเลย
พูดเลขพูดเลขพูดเลขเลยพูดเลขเลย
สามสี่สี่
สามสี่สี่โอเค
หกเจ็ดเก้า
สามร้อยสามร้อยแบ่งคนมาจกกูด้วยก็ได้นะ เอ ดี อ่ะ
สามร้อยโอเคไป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 
ขอของหน่อยได้ไหม
เจ็ดห้าครับ
สี่ศูนย์หกครับ
จบได้ไหมจบได้ไหม
อย่ายืนออกกันดิทีละคนดิ
ทีละคนทีละคนใจเย็น
พูดพูดพูดใครได้แล้วไปพูดได้ไป
สองอันอ่ะดึงไปสามเจ็ดสองสามเจ็ดสองเลยคนละสองอันอ่ะดึงไปเลย
พูดพูดพูด
ดึงไปหมด
สามเจ็ดสอง
ดูมานี่มา
เฮียคุณตอบเลยเฮียพี่พี่คุกไหมพี่คุกไหม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วพอพอหมดแล้ว
ดึงไปหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ใครใครไม่มีใครไม่มี
ผมเปล่าอ่ะเดี๋ยวคิดให้
เลขอะไรเลขอะไร
เจ็ดหกแปด
หนึ่งสองแปดหนึ่งสองแปด
ซื้อโทรศัพท์กันพี่ปะ
หกแปดเจ็ด
ตรงนี้ให้ตรงนี้ให้
สามเจ็ดศูนย์ครับ
โดนจบโทรศัพท์เหรอเลขอะไรเนี่ยเลขอะไรเลขอะไร
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
สามเจ็ดศูนย์
ขอโทรศัพท์หน่อย
ห้าหกตัว
รถนะใครเซ็ตของเสร็จแล้วขึ้นรถ
ไอตอนขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มีใครมีกล่องซ่อมไหมครับหมดแล้วอ่ะ
สองนาทีไม่ทันแล้ว
มาเผื่อกูปะ
ไม่ทันแล้วรีบรีบรวมรีบรวมรีบขึ้นรถเลย
กูต้องซ่อมอ่ะตอสกูต้องซ่อม
ไปไป
เขียวขึ้นรถเขียวขึ้นรถขึ้นรถ
เอาอะไรนี่
ได้ได้เรื่องอะไร
ไม่พี่
กล่องซ่อมป่ะพี่
เรียกอะไรนะขอทีเพื่อน
ขับได้ นิดเดียวเองนะไม่ลดเลยนะผม
ไม่ไม่ได้วะ
รวมไหนครับพี่พี่พี่หมัดรวมไหนพี่
ที่เดิมเลยทีห้าเลยที่เดิมเลยไม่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 มันคิดอะไรไม่ได้แล้วทีห้ามันใกล้สุดทีห้าทีห้าทีห้าใกล้สุดแล้วใกล้สุดแล้ว
ไปไปรวมโฮมโปรก่อนมาละพี่
โอ้โหโฮมโปรไม่ทันแล้วไอ้มึงลองคิดดูมันมันหนึ่งนาทีแล้ว
ไปไปรวมที่ห้าที่ห้าที่ห้าเหมือนเดิมไป
ทีห้าเฮ้ยทีห้าทีห้าทีห้า
ไปรวม
ทีห้าทีห้าทีห้ามาแค่ไหน
เอ็มสติ๊กที่ห้า
มัน กูหงุดหงิดกูหงุดหงิด กูไม่ยอมด้วยถ้ากูไม่ได้บ้านรอบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เอารถประมูลแล้วเดี๋ยวกูเอาบ้านเนี่ย
โลโลเฮ้ยจะชนดิเฮ้ย เอา
โทษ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  ไปไหนเปียกที่ฮะ ที่เดิมเลยตรงเนี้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 ยแหละ
ไอ้โทษเฮีย
ชนกัน
แถวเนี้ยดูไว้เล่น
เรื่องขอขับดิ
พี่ใช่
เล่นบนไหมเล่นบนไหม
รอดูรอดูอีกสัก
รอดูรอดูแป๊บนึงรอดูแป๊บนึงรอดูแป๊บนึงถ้าถ้ามันไม่มีตรงนี้ก็ขึ้นบนเลย
ได้พี่
มันต้องดิ้นแล้วอ่ะตัวนี้เราเพิ่งได้หนึ่งอยู่เลย
ใช่มันต้องดิ้นแล้วเว้ย
ใช่ใช่
มันอยู่ที่เดิมไม่ได้แล้วดูดิ
ไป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 ตามติ๊กตามติ๊กตามติ๊กทีสี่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 ไปไป ทีสี่ติ๊กตอนกูติ๊กแล้วกูติ๊กแล้ว กูติ๊กแล้วเพื่อน
เออ
มาให้แล้วมาให้แล้ว
ไปดิไปดิไปดิ
กูว่าเนี้ยไม่มีดูไว้
ลงไปเล่นใช่ไหม หรือยังไง
กูกูขับรถดีกว่าเพื่อน
จีซี่
อันนี้กูคิดว่าไม่มีดูไว้เว้ย อย่ามาอีกนะกูไหว้ล่ะนะกูขอให้แบบ เอ็ม ดี มันมีกำลังใจกันหน่อยอย่าเพิ่งมา ซิกซิกก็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 เล่นได้ครับผมเล่นได้ผมบอกอยู่เล่นไม่ไหวจริงๆคือโอนี้ดูไว้โอเวอร์ เอ็น ที อาร์ สี่แก๊งครับที่เหลือพอฟัดพอเหวี่ยงไม่ได้จะจะชนะเขานะแต่อยู่ในขั้นที่เราเล่นได้
เอ็น ที อาร์ อยู่ทีสี่
ฮะใช่เหรอ
เออใช่ใช่
โอนี้เรายังไม่ไหวคือไอ้ที่พอมีโอกาสชนะคือสี่แก๊งนี้แต่โอนี้อ่ะของเขาค่อนข้างเยอะก็เลยไม่อยากไปบวก ให้เสียของเล่น ไฟเลยไอ้
ลงเลยลงเลย
ต๊อกกูลงเองต๊อกกูลงเองกูลงเองมึงเล่นไปเลย ลงเลยเฮ้ย SMD ลงเฮ้ย SMD ลง
ข้างบนมีอีกอะใครวะ
เอ็มดีลงเฮ้ย โอ้ดูไวป่ะน่ะ
ใช่ใช่บ้านบ้านนครบาลลงบ้านนครบาล ดวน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  ดวน
กูเล่นเองมา
ไอ้สัตว์มันก็ไม่มีเหี้ยเหมือนกันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยังโดนกูอยู่เลย
โอ้ยแกแกแก แกหัวแกไอ้แกไม่เหี้ยเลยมึง
ชุบเพื่อนให้ชุบเพื่อนเอ็มดีชุบเพื่อนเอ็มดีชุบเพื่อนไหวเว้ยไอ้เหี้ย ชุบเพื่อนเฮ้ยชุบเพื่อนเฮ้ยชุบเพื่อน ชุบเพื่อนเอ็มดีชุบเพื่อน
ไม่รันไม่ไหว
ไหว
เสียไม่ได้เสียไม่ได้นะคนเยอะ เดี๋ยวปล่อยเพื่อนนอนนอน
เดี๋ยวชก
reset CAMERON reset
ลอง CAMERON reset ด้วยเนาะ
กดมือที่สามอีก
ล้ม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 ไม้ล้มไม้ล้ม เล่นไปเล่นไป
มือที่สามอีก
ขึ้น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 
เฮียชุบเดี๋ยวผมชุบต่อ บนรถ
ต้องต้อง reset ไม่ได้ไม่ทัน
เคนเคนทีบทีบทีบเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหลังชุบข้างหลังชุบ
ทีบไปทีบไปทีบไป ทีบใหม่มุมนี้มันไอ้นี่ไม่ได้โอ้
ไหวนะเอ็มดีอ่ะ
ชุบไป ชุบไปชุบไปชุบไป
สวย
ชุบไป
สวย
เว้ย ข้างล่าง
เกิดเกิดเฮีย
กูเล่นเองกูเล่นกูเล่นเอง
ชุบต่อนะน่ะ ไปไหวเฮีย
ชุบไปชุบไปชุบไปวิ่งไล่ชุบเลยวิ่งไล่ชุบเลย
อย่าเพิ่งรีบปล้น อย่าเพิ่งรีบเก็บใครเก็บอ่ะ
โคเปียกหน่อยโคเปียกหน่อยเปียกหลังเปียก
ยิงหน่อยเปียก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 ยิงหน่อย
พี่เปียกล้ม
โคบอยู่โคบอยู่เฮีย
ขึ้นไปเอาเพื่อนมาขึ้นไปเอาเพื่อนมาขึ้นไปเอาเพื่อนมา
เอาแม่งเอาแม่งเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ขึ้นไปเอาเพื่อนมาเอ็มดี
ขึ้นไปเอาเพื่อนขึ้นไปเอาเพื่อน
เฮ้ยยิงยิงหน่อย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 
เอ้ย ตายตรงนี้ตายอยู่ตรงนี้นะตายอยู่ตรงนี้
เพื่อนดีได้เฮ้ยดีได้
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มโฟกัสปืนนี้โฟกัส
ข้างล่างหน่อยข้างล่างจะหมดแล้ว
รอลุกรอลุก
เฮ้ยช่วยเพื่อน
ได้
เฮ้ยมัน reset มัน reset
กันหน่อยกันหน่อย
ตรงนี้อย่าแยกไปดิ
กูอยู่โคตรนานเลยเฮีย
ดีนะมึงอะตายปะเพื่อนเพื่อนตายปะ
ขอโทษ
ไปมึงไปชุบเพื่อนข้างล่างก่อนดิรีบไปชุบเพื่อนข้างล่างดิรีบไปชุบเพื่อนข้างล่างชุบเพื่อนให้หมดตรงเนี้ยชุบเพื่อนให้หมดชุบกูหน่อยบ๊อบแล้วเนี่ยเฮ้ยด้านล่างมีหมดแล้วเร็ว
กูตายนะ
สวยตายชุบเพื่อนให้ชุบเพื่อน
ข้างข้างล่างเขาอยู่เยอะนะ
ตายเฮีย
ชุบไปแล้วอย่าไปชุบดิ
มาชุบเพื่อนข้างล่างด้วย
เฮ้ยมาชุบเพื่อนข้างล่างหน่อยติ๊กติ๊ก
ชุบแครี่อยู่นะกูชุบแครี่อยู่
ชุบอยู่พี่มอสข้างหลังข้างหลังพี่มอส
เฮ้ยกูชุบแครี่อยู่กูชุบแครี่อยู่
กันโบหน่อยกันโบหน่อย
เฮ้ยกูชุบแครี่อยู่
เอาดิเอาดิเอาดิย้ำดิ
เฮ้ยตัวนี้
อันนึงพี่เพิ่งขึ้นมาข้างล่างใส่ตรง
โดนรัวๆเลยว่ะ
ชุบเพื่อนให้ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเฮ้ยชุบเพื่อน
ข้างบนด้วย
ฮัลโหล
ไปโทษโทษเพื่อน
เฮ้ยโอ้ตาย
นี่ปืนน้อง
เฮ้ยโอ้ยกูคิดว่าศพ
อ๋อปล่อยดิเอาเสียงมึงไปไหนสัตว์
เก่งเหรอไอ้สัตว์
ชูเพื่อนดิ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 
เสียงมึงไปไหนแล้วดังอีก
มึงโดนเกินเสียงมึงไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งบัฟ
อย่าไปตายนะ
ชุบเพื่อนชุบก่อนค่อยบัฟ
ไอ้โบกูอยู่นะ
มามากันชุบเลย
โบอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มโบ
ไม่มีไอดีไม่ต้อง
เสียงมึงดังกันหรอ
ส่งแล้วมึงนะ
เสียงดัง
หัวโมงไอ้สัตว์เฮ้ย
ดังเหรอ
เฮียกูไม่เคยกัน
เสียงดังเสียงดัง
เฮียดังเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยสูตรน้ำเงินนะไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮียมันมันไม่หมด
ได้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 
จบแล้ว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 
พอแล้วพอแล้ว
จบไหนอ่ะ
จบแล้วจบแล้ว
อันนี้ก็ timing แย่เว้ยทิกซิกมาซิกซิกมาเอาเราปล่อย CAMERON ให้ไปชุบ get ปะ
ค่อย
ปล่อยปล่อยให้ CAMERON ไปชุบไอ้เหี้ย
หาเพื่อนหาเพื่อน
ปนไม่ได้แล้วนะ
get ปะ
จบปน
ตอนแรกอะเราจะชนะแล้วเว้ย
ปนไม่ได้แล้วนะ
ซิกซิกมาปุ๊บ CAMERON ได้ไปชุบเราโดนไอ้เหี้ย
ไปได้ปะ
ก็เรามีอีกปะ
เชี่ยได้โอเคได้ได้ได้ชุบดิชุบดิจะรี refight เพื่อนเร็วๆชุบเลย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 จะ refight จะจะรีจะรีเพื่อนมันมึงไม่ให้หมอมันไม่ทัน
เพิ่งท้อดิเฉย
เอดีหมดแล้วเนี่ย
จบเลย
เอาไงพี่เขาเข้าหน้าเข้าหลังหลังปะ
ข้างหลังป่ะหรือว่าไง
ไม่มี เอ ดี เลย
ชุบสเก็ตอยู่ชุบสเก็ตอยู่
ใช่มันมันมันมาซ้อนเว้ยเราเราอยู่ตรงกลางเลยระหว่าง CAMERON กับอีก
โดนจกหมดแล้ว
สองรอบแล้ว
คำเล่นมันจะหมดแล้วมันหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไอเรียวเรียวเอาศพพี่ไปดิเรียว
ไม่มึงฟังกูนะเว้ยมึงฟังกูนะเราอะชนะ CAMERON ไปแล้วเว้ย ซิตี้ซิกมา CAMERON แม่งแบบแบบได้โอกาสชุบอะ
ไม่รู้ไหมผมได้ยินว่าอะไรเมื่อกี้
ว่า
เสียงดังมากนะไอสัตว์
ผมก็เราไปด่าเขาคุยไอ้เหี้ย
ใครไปด่าเขาก็ไม่รู้
ใครด่าวะ
ไม่ด่าพี่
มันหลุดกันนั่นแหละ
ใครอะ
ด่าควยไม่ได้ด่านะ
เอออย่าหลุดดีเล่น
เขาบอกว่าอะไรนะพี่
เก็บอารมณ์ด้วย
ไอ้เหี้ยเปียก
พี่เอดีผมหมดแล้วผมผมเป็นตัวโง่ไงไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยเปียกอะ
เขาบัฟมาเนาะผมก็บัฟดิ
หมอแม่งมาแล้วเสียงหวอดังมันยังไม่หยุดมันยังไม่หยุด
เมื่อกี้ผมโดนปล้นด้วยไม่ชุบก็อุ้มให้สภาไม่มีก็ชุบให้สภาหน่อยอุ้มให้สภาหน่อยเร็วๆ
เอาอุ้มไปพี่อุ้มไป
ข้างบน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 
ดูวิ่งดูเช็คเพื่อน
ไปไปเอ้ยไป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 เลเบลเลยไปเลเบลเลยโอ้โหอีกห้านาทีเฮ้ยเอ้ย
ไม่ต้องไปแล้วมั้งเฮีย
พี่ผมว่าหนึ่งหนึ่งเราถ้ามาหนึ่งหนึ่งไหวไหวทุกทุกไม่แทบทุกแก๊งนะยกเว้นพวกแก๊งใหญ่
อ่าใช่
ไอ้เหี้ยดึงเพื่อน
แต่อันนี้เราโดนซ้อนของ
ไอเคทูหน่อยวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้กล้องนี่หน่อยครับไอเคทูหน่อยวะ
ตอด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 
เราลองมาเป็นมือที่สามบ้างไหมพี่หมัดพี่
มีกล่องซ่อมไหมพี่ขอกล่องด้วยนะครับพี่
ไอ้ตอดไอ้ตอด
ไปเอากล่องมาดิ
ไอ้ตั้ม
เป็นแผนช้อน
ตอน
สองจุดศูนย์
เป็นโซนสี่แปดแน่หน่อยข้างซ้าย
มีเวลาแค่หกนาทีนะ
ฮัลโหลโซนสี่แปดแน่หน่อยข้างซ้าย
ไปไปสด
เฮ้ยไปสองจุดศูนย์เอ้ยจานเอ้ยขับขึ้นมาจาน
เขียวเขียวเขียว
พี่
ทำไมกูหัก